ย่าเก็บไม่ได้แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็พามาชม แตงไทยนะคะ
เราจะไปเก็บแตงไทยกันค่ะ ไปเดินข้ามสะพานไปเลยนะคะ ที่สะพานมีใครตกปลาอยู่
นี่ก็ได้
คุณยายกับเพื่อนคุณยาย กำลังตกปลากัน ไปน้องเนยเดินไปเลยยายยังไม่ขึ้นมา เดี๋ยวตอนข้ามสะพานเราก็ขอย่อ โอ้เป็ดเล่นน้ำ ไปเนยเดินไปเลย
เอ็นขาด เอาออกนี้ก้นก็ เอ็นก็มันมันก็แล้ว
อ่ะเดินเดินเดินไปเดี๋ยวแม่จะปิดวิดีโอละ เดี๋ยวปิดวิดีโอกันนะคะ เดินข้ามสะพานก่อน
ย่าเก็บไม่ได้แล้ว
ไหนดูซิเราเก็บได้เยอะไหมวันนี้
เราเก็บได้เยอะมากเลยลูกเล็กๆนะลูกใหญ่ๆแทบไม่มีเลย
ลูกใหญ่ก็มี ลูกเล็กก็มี
มาแข่งกันใครจะได้ลูกเล็กกว่ากัน
แพะกินไหม
สวัสดีค่ะ เรามาดูผลงานของเรากันนะคะ นี่ เราก็เอาไปให้เพื่อนๆของมาของแม่ต่อยนะ แล้วก็ เอาไปให้เป็ดให้ไก่ แล้วก็ให้ห่านด้วย แพะกินได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าแพะกินได้ไหม ให้ปลาด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่
แต่มันมีขน
อย่าอ่ะตาเก็บใส่ถังแล้ว ดูดูดู ข้างหลังถังเริ่มดูสิเนยไม่หิ้วช่วยเลย โชว์หลายลูกแล้วลูกใหญ่อ่ะ เนย เนย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว